สวัสดีครับ Kingthong Motorcycle 2 ก็ พบกันวันหยุดอีกแล้วนะครับผม ซึ่งก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมครับ ก็หลังจากที่ซื้อยันมานะครับผมสิงห์ผยองมาสามเครื่องนะครับผม ครับก็ อ่าผมก็ได้ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมบางเครื่องก็ อ่าติดแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ประกอบไม่สมบูรณ์เท่าที่อุปกรณ์มีนะครับผมครับ ก็มาดูเครื่องที่จะส่งลูกค้านะครับผมเครื่องนี้นะครับผม สำหรับเครื่องนี้นะผมเป็นเป็นเครื่องที่ผมประกอบสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมเท่าที่ อุปกรณ์มีนะครับผมครับก็ ครับก็มีขวาครอบบนนะครับผมชุดสีก็เกือบครบนะผมก็ขาดหัวนะครับผมขาดหัว ขาดหัว กันชนนะครับแล้วก็ ตะแกรงตะแกรงตรงหม้อน้ำนะครับผมตรงนี้ก็ไม่เป็นอันตรายนะครับผมก็ ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็ผมก็ได้ประกอบ เท่าที่มีอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมครับ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งเดินเครื่องนะผมฉีดน้ำนะครับผมล้างเครื่องนะครับผมก็แต่ก็ไม่ได้ ทำความสะอาดเยอะมากนะผมก็พื้นๆนะครับผมครับ ก็มาดูรอบๆนะผมว่าเครื่องนี้นะครับผม ได้ซ่อมอะไรไปบ้างนะครับผมครับ เครื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในสามนะผมเครื่องที่เพิ่งเสร็จนะครับผมก็ อุปกรณ์อย่างอื่นก็ครบนะผมภายในเครื่องนะผมแต่แต่แต่ว่าชุดสีก็ไม่ครบนะผมที่เปลี่ยนไปนะก็มี ลูกปั๊มด้านในนะครับผมแล้วก็หัวฉีดปั๊มลูกปั๊มหัวฉีดนะครับผม วาล์วคู่นะครับผมบดวาล์วใหม่แล้วก็แหวนใหม่นะครับผมชาร์ปใหม่นะครับผมครับ อ่า ตัว วัดน้ำมันเครื่องใหม่นะครับผมครับ ก็รวมๆแล้วก็หลายอย่างเหมือนกันนะผมเพราะว่าเครื่องนี้ก็ จอดนานมากๆนะผมไม่แน่ใจว่ากี่เดือนกี่ปีนะครับแต่ว่าก็ เต็มไปด้วย ขี้โคลนขี้ไคลนะครับผมก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อน ครับผมฝั่งนี้ก็ตะแกรงมีนะครับผมตะแกรงปิด ใบพัดหม้อน้ำนะผมตรงนี้อันตรายนะครับผมต้องปิดนะครับผมครับ ก็รวมๆแล้วก็โอเคนะผมเครื่องนี้นะผมลูกค้าสั่งแล้วนะผมติดจองแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะขึ้นแท่นลากโก่ง สามจุดห้า นิ้วนะครับผมครับน่าจะลากไหวนะครับผมครับ เพราะเครื่องจิตแรงก็ถือว่ากำลังเยอะนะครับผมไม่ได้น้อยนะครับผม ถ้าลากเจ็ดสามนิ้วนะผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมครับ ก็สูบน้ำเข้าสวนนะครับผมเข้าสวนทุเรียนนะครับผม ก็วันหยุดก็ประมาณนี้นะครับผมครับก็ยันมาสิงห์ผยองก็ จบงานไปหนึ่งเครื่องนะครับผมก็เดี๋ยวก็จะ สตาร์ทเครื่องให้ชมกันนะครับผมครับก็ติดไม่ยากนะครับผมครับหลังจากที่ เราแก้ไขจุดบกพร่องแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานต่อกันได้ยาวๆนะครับผมครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ชมกันนะครับครับผมก็เครื่องติดแล้วนะครับผมพอดีว่าทำคนเดียวนะครับผม ครับ ควันไม่ไหลนะครับผมแก้ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูหม้อน้ำนะครับผม น้ำไม่ดันนะครับผม หม้อน้ำปกตินะครับ ก็มาดูต่อน้ำมันเครื่องนะผม อ่าน้ำมันเครื่องเดินนะครับผมครับ น้ำมันเครื่องเดินปกตินะครับผม ก็มีดังลูกปืน ใบพัดนะครับผมลูกปืนใบพัดพัดลมนะครับผมครับ มีเดินเบานะครับผมครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมครับ ครับเดินเบาควันไม่ไหลนะครับผมครับ นิ่มดีนะครับผม ที่ดังตรงนี้นะครับผมครับใบพัดหม้อน้ำนะครับ ครับ ถ้าเดินอย่างนี้นะผมได้เป็นชั่วโมงเลยครับผม ประหยัดเอามากๆนะครับผม ก็ถือว่าจบงานนะครับผมครับกับ ยันมาสิงห์ผยอง เอส เอ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ แอล เครื่องที่หนึ่งนะครับผมครับ ก็พร้อมขึ้นแท่นนะครับผม ลากโป่งใช้งานสูบน้ำกันต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามชมกันนะครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ